ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกัญญาพัฒน์มิตรสาโรงเรียนวัดคลองเจ้าชุ่มชื่นราษฎร์บำรุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสองพร้อมที่จะไปท่องอวกาศกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตัวชี้วัด วจุดสามจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง ใช้แผนที่ดาวระบุตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าและอธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าในรอบปี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้วงอวกาศ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราได้รับความรู้ในเรื่องของกลุ่มดาวต่างๆซึ่งคนในสมัยโบราณได้มีการตั้งชื่อของดวงดาวตามจินตนาการจากการสังเกตค่ะ และดวงดาวต่างๆจะมีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกเพราะโลกของเรามีการหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ ดวงดาวที่เห็นอยู่บนท้องฟ้ามีเป็นล้านๆดวงค่ะหากมองด้วยตาเปล่าจะสังเกตเห็นได้ไม่เกิน หกพัน ดวงค่ะ แต่ถ้าหากเราใช้กล้องโทรทัศน์ถ่ายภาพจะสามารถมองเห็นได้ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพัน ดวงค่ะ ซึ่งจำนวนดาวมากมายนั้นทำให้คนสมัยโบราณคิดวิธีในการสังเกตดวงดาวโดยจัดเป็นกลุ่มดาวนั่นเองค่ะ และวาดภาพจินตนาการว่าเป็นรูปคนสัตว์สิ่งของต่างๆตามความเชื่อและวิถีชีวิตวัฒนธรรมของพวกเขาซึ่งกลุ่มดาวจะมีทั้งหมด แปดสิบแปด กลุ่มค่ะ อี พี นี้เรามาทำความรู้จักแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าในรอบปีกันค่ะ กลุ่มดาวในจักรราศีเป็นกลุ่มดาวที่เป็นเส้นทางของดวงอาทิตย์เมื่อสังเกตจากโลกมีทั้งหมด สิบสอง กลุ่มค่ะ เส้นทางเดินของดวงอาทิตย์เรียกว่าเส้นสุริยวิถี โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์จากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก คนบนโลกจึงมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวจักรราศีจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ กลุ่มดาวฤกษ์ สิบสอง กลุ่มที่อยู่ในบริเวณท้องฟ้าที่คนบนโลกเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่าน ซึ่งแต่ละกลุ่มประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่เรียงรายเป็นรูปต่างๆ โดยเกี่ยวข้องกับเดือนดังนี้ค่ะ เดือนมีนาคม ราศีมีน สัญลักษณ์ปลา เดือนเมษายน ราศีเมษ สัญลักษณ์แกะตัวผู้ เดือนพฤษภาคม ราศีพฤษภ สัญลักษณ์วัว เดือนมิถุนายน ราศีเมถุน สัญลักษณ์คนคู่ เดือนกรกฎาคม ราศีกรกฎ สัญลักษณ์ปู เดือนสิงหาคม ราศีสิงห์ สัญลักษณ์คือสิงโต เดือนกันยายน ราศีกัน สัญลักษณ์คือหญิงสาวพรหมจารี เดือนตุลาคม ราศีตุล สัญลักษณ์คือคันชั่ง เดือนพฤศจิกายน ราศีพิจิก สัญลักษณ์คือแมงป่อง เดือนธันวาคม ราศีธนู สัญลักษณ์คือคนยิงธนู เดือนมกราคม ราศีมังกร สัญลักษณ์คือแพะทะเลหรือมังกร และเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุม สัญลักษณ์คือคนแบกหม้อน้ำค่ะ ในแต่ละคืน ถ้าดูในขณะหนึ่ง จะเห็นเพียง หก กลุ่ม แต่ถ้าดูตลอด สิบสอง ชั่วโมง จะเห็นกลุ่มดาวในจักรราศีเพียง สิบเอ็ด กลุ่ม ส่วนกลุ่มที่มองไม่เห็น คือกลุ่มดาวที่อยู่ด้านหลังดวงอาทิตย์ เพราะขึ้นและตกพร้อมดวงอาทิตย์ แสงดวงอาทิตย์สว่างกว่า จึงทำให้มองไม่เห็นดวงดาวกลุ่มนั้นนั่นเองค่ะ นี่คือรูปร่างของกลุ่มดาวราศีมีนค่ะ มีรูปลักษณะคล้ายปลานะคะ เป็นการจินตนาการของผู้สังเกตนะคะ กลุ่มดาวนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับดาวม้าปีกค่ะ และนี่ก็คือรูปลักษณะของกลุ่มดาวราศีเมษค่ะ มีรูปร่างลักษณะเหมือนเขาแกะนะคะ ซึ่งจะอยู่กับใกล้ๆกับกลุ่มดาวสามเหลี่ยมนี่เองค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปลักษณะของกลุ่มดาววัวนะคะ ดาวที่มีแสงสว่างที่สุดนะคะ ก็จะเป็นดาวสีแดงนะคะ อยู่ตรงตาวัวค่ะ คืออันดีบารานนะคะ ดาวลูกไก่ก็จะอยู่ในกลุ่มดาวนี้เหมือนกันค่ะ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นรูปของกลุ่มดาวคนคู่นะคะ ดาวคนคู่นะคะ ก็จะมีดาวฤกษ์ที่สุกสว่างสองดวงก็คือดาวพอลลักซ์นะคะ เป็นดาวฤกษ์ดวงเดี่ยวนะคะ ขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะคะ กับดาวคาสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวแฝดหกค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มดาวกรกฎค่ะ หรือดาวปูนั่นเองนะคะ ซึ่งรูปลักษณะที่ผู้สังเกตจินตนาการได้นะคะ ก็คือเหมือนก้ามปูนะคะ ซึ่งกลุ่มดาวนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับกระจุกดาวรวงผึ้งนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพกลุ่มดาวราศีสิงห์นะคะ ซึ่งมีดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดนะคะ ก็คือหัวใจของสิงโตนะคะ จะเกิดขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ตกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพของกลุ่มดาวราศีกันนะคะ นักเรียน ซึ่งก็จะมีดาวสไปก้านะคะ ประกอบอยู่ในกลุ่มดาวนี้นะคะ ซึ่งคนโบราณนะคะ จินตนาการว่ากลุ่มดาวนี้นะคะ เป็นกลุ่มดาวของหญิงสาวพรหมจารีนั่นเองค่ะ ก็จะมีรูปลักษณะเป็นเหมือนกับคันชั่งค่ะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มดาวแมงป่องค่ะ กลุ่มดาวราศีพิจิกนะคะ ดาวดวงเด่นที่สุดก็คือดาวปาริชาติค่ะ รูปลักษณะของกลุ่มดาวราศีนี้นะคะ ก็จะมีรูปลักษณะคล้ายๆกับแมงป่องค่ะ กลุ่มดาวราศีธนูนะคะ คนสมัยโบราณนะคะ มองกลุ่มดาวนี้นะคะ เหมือนกับคนกำลังถือคันธนูค่ะ ที่พร้อมจะยิงออกไปนะคะ ก็จะมีรูปลักษณะเป็นตามจินตนาการของผู้สังเกตนะคะ และก็กลุ่มดาวราศีมังกรนะคะ ก็จะเป็นรูปลักษณะของแพะทะเลนะคะ หรือบางคนนะคะก็อาจจะมองเป็นรูปลักษณะของมังกรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้สังเกตนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างข้อสอบมาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำกันดูนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ภาพจำลองการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ผ่านกลุ่มดาวจากราศีต่างๆ จากภาพในตอนหัวค่ำของเดือนกันยายน ผู้สังเกตบนโลกจะมองเห็นกลุ่มดาวใดปรากฏเป็นกลุ่มแรกคะ ข้อสองนะคะ ภาพจำลองการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ผ่านกลุ่มดาวจากราศีต่างๆ จากภาพในตอนหัวค่ำของคืนที่ฟ้าโปร่ง ผู้สังเกตบนโลกจะมองเห็นกลุ่มดาวใดปรากฏเป็นกลุ่มแรกคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้ากลุ่มดาวแกะเป็นกลุ่มดาวเหนือขอบฟ้าด้านตะวันตก ดาวกลุ่มใดจะอยู่เหนือขอบฟ้าด้านตะวันออกคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับดวงดาวและกลุ่มดาวกันไปแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนและสังเกตดวงดาวบนท้องฟ้ากันด้วยนะคะ ไว้กลับมาท่องอวกาศกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ